ถ้าพี่จะกลับไปลำบากบ้างพี่จะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าคนสบายมาตลอดเลยอะพอเขาลำบากนิดเดียวเขาไม่ไหวแล้วอะคนที่สำเร็จแล้วไม่เคยล้มเหลวเลยมันถึงน่ากลัว วันที่เขาสำเร็จตลอดเวลาวันที่เขาเจอปัญหาแบบความล้มเหลวอะเขาอาจจะ suffer หนักได้กว่าเพราะเขาไม่รู้ว่ามันเจ็บแบบไหนตอนที่มันเจ๊งมาก่อนถูกปะไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าพอเราล้มมาหลายๆครั้งประสบการณ์มันบอกเราว่ามันจะเจ็บประมาณนี้มันจะเจ็บประมาณนี้มันจะมีแผลประมาณนี้แต่ถ้าเกิดพี่เจ็บซ้ำที่เดิมไปเรื่อยๆอันนั้นแปลว่าพี่อ่ะต้องพิจารณาตัวเองเหมือนกันว่าพี่ไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยเหรอพี่ถึงพลาดในจุดเดิมๆตลอด จริงๆการทำทุกอย่างที่เวลาเริ่มเราทำมัน เราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเราต้องเริ่มมันจากตัวเราอะพอเราทำทุกอย่างด้วยตัวเองทุกขั้นตอนเองเงี้ยถึงแม้เราจะไม่เคยทำมันแต่เราก็เห็นว่ามันทำมาจากอะไรมันยากแค่ไหนคราวนี้พอพี่เริ่มต้นชีวิตพี่ด้วยความที่โอเคพี่อาจจะไม่ใช่คนไม่มีตังค์เลย แต่พี่พยายามมันใช่ปะพี่เห็นความพยายามตัวเองปมใหญ่ของพี่ปัญหาใหญ่ของพี่คือความอารมณ์ร้อนของพี่พี่ถึงต้องแก้มันไงพี่ถึงต้องหาจิตบำบัดพี่ต้องเยียวยาตรงนี้ก่อนพี่อาจจะดีขึ้น มีความกลัวนะตอนจะเจ๊งก็มีความกังวลแต่พี่มีความอยากจะสู้มากกว่าความกลัวพี่ว่าความกลัวไม่ได้สิ่งผิดอะเมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดพี่สัมภาษณ์ใครพี่อาจจะบอกว่าอย่าไปกลัวมันพี่อาจจะเคยพูดอย่างนั้นก็ได้แต่วันนี้พี่รู้สึกว่าใช่กลัวเกิดขึ้นได้ พี่ก็กลัวหนูพี่ก็ก็กลัวความมืดพี่ก็กลัวที่สูงพี่ก็กลัวที่แคบเรื่องธุรกิจพี่ก็กลัวทุกครั้งที่พี่เริ่มอะไรใหม่ๆพี่ก็กังวลและก็มีความกลัวอยู่บ้าง แต่พี่อาจจะมีแผนการหรือพี่มีประสบการณ์อื่นที่มากกว่าแล้วนะณวันนู้นนะพี่เลยมีแผนที่โอกาสเจ๊งมันน้อยกว่าทุกอันที่พี่ทำก็มีโอกาสเจ๊งทั้งนั้นแหละ เมื่อก่อนนี้มีความกล้ามากๆโดยที่ไม่ไม่คำนึงถึงความกลัวสักเท่าไหร่เพราะยังไม่เคยเจ๊งมาก่อน ไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะก็ลุยเลย งานแรกๆพี่ก็เลยไม่ค่อยกลัว พอเจ๊งมากๆมันก็เลยเป็นแผลก็เลยรู้สึกมันเจ็บกูต้องกังวลมันบ้างว่ะกูต้องกลัวบ้างละเรื่องที่ใหญ่เกินตัวเราเราอาจจะกลัวมันความกลัวเลยเป็นสิ่งที่คอยเตือนเราว่า อย่าประมาทนะ อย่านั่นเกินไปนะอย่านี่เกินไปนะเพราะฉะนั้นความกลัววันนี้อาจจะเป็นจุดดีก็ได้ที่คอยเตือนเราไม่ให้เราแบบบ้าเกินไป พี่ไม่ได้คิดว่าพี่ขจัดความกลัวไปยังไงนะพี่มีอย่างอื่นที่มากกว่าพี่จำเป็นมากกว่ามีความจำเป็นที่ต้องทำมันมากกว่าพรูฟตัวเองในบางอย่างมากกว่า แล้วก็ล้มเหลวตั้งกี่อย่างแล้วล่ะ แล้วไอ้ความล้มเหลวพวกนั้นเราก็รู้นะว่าหลายๆอย่างมันไม่มันไม่ล้มเหลวทั้งก้อนนะเอายกตัวอย่างหมูปิ้งแล้วกันหมูปิ้งพี่ทำอร่อยมากเลยนะคืออร่อยจนทุกวันนี้พี่ยังไม่เห็นว่ามันมีรสชาติไหนที่คล้ายอันนั้นเลย ที่พี่กินมาทั้งหมดเนี่ยเพราะอันนั้นมันหาสูตรอยู่ เรียกว่าปีระยะเวลาเกือบเกือบปีเนี่ยที่หาสูตรไม่ได้ทำทุกวันแต่เจอที่เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เว้นบ้างเว้นบ้างจนมันได้สูตรนั้นน่ะมันเลยใช้เวลานานเพราะว่าเพื่อนๆต้องมามีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์มาเจอกันแต่พี่เป็นเมน เพราะฉะนั้นพี่ว่าความสำเร็จของมันคือวันรสชาติมันดีนี่ นี่ถ้าให้วันนี้ทำต่อก็ทำได้นะแต่ต้องมีระบบและต้องมีแรงมากกว่านี้ แต่พี่ยังไม่ไม่ได้อยากจะทำมันตอนนี้แต่เห็นไหมล้มเหลวหมูปิ้งไม่ได้แปลว่าล้มทุกอย่างล้มเหลวก็ได้ประสบการณ์มาเหมือนรอยสิวอะก็ฝากไว้ที่ใบหน้าของเรามีรอยแผลเป็นอยู่ รอยเหี่ยวก็บอกให้เรารู้ว่าเราแก่แล้วนะ